ซ่อมตู้ลำโพงครับเพื่อนๆตู้นี่แหละยี่ห้อตามภาพนี้นะเพื่อนๆนะอาการไม่ติดนะรุ่นนี้มันจะเป็น มี ภาคขยายในตัวพูดแบบบ้านๆมีภาคขยายในตัวเป็น switching ไม่เป็นหม้อแปลงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับเครื่องเป็นยังไง นี่ด้านหลังตู้นะครับ เราแกะออกมาแล้วล่ะจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าแนวทางการตรวจเช็คตรวจซ่อมยังไง อันนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดเครื่องนะเพื่อนๆนะยี่ห้อก็ตามนี้นะ หรือออกมาจะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆนะเป็นโครงเหล็กเราขันน็อตออกมาแล้วล่ะจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแนวทางการตรวจเช็ค เป็นโครงเหล็กเป็นโครงโลหะเพื่อระบายความร้อนนะเพราะมันจะขันทับอยู่
เลากินเลา
ตรงพวกอุปกรณ์พวกนี้พวกเฟสพวก อะไรต่างๆนะ IC พวกเนี้ย ขันทับกัน ต้องขันออกมา แล้วเราจะตรวจยังไงเช็คยังไง <coughs> เราจะเริ่มต้นจากตรงไหน
กินเทิงกินเทิงปวด
พอเรารื้อออกมาเรามาวัดไฟนี่
ปวดเขียวเลย
เปิดปิดป๊อกแป๊ก สวิตช์เนี่ยวัดไฟ300โวลต์มีนะเพื่อนๆนะอันนี้มันใช้ C ค่าเท่าไหร่เนี่ย680ไมโคร200โวลต์มันต่ออนุกรมนะเพื่อนๆนะอนุกรม
ขึ้นอีก500พะนะ
ต่ออนุกรมเดี๋ยวมาดูกันนะ
บ่ขึ้นเดะนี่
นี่ เราก็วัด
อือ
คือ
อยู่ข้าง
ตัวที่หนึ่งก็อยู่
ขวดมันนั่นเขียนไว้
ตรงนี้
ตามพันนาพู้นน่ะ
จากนี่มานี่ตัวที่สอง ก็จากนี่มานี่ก็คืออนุกรม ฝั่งนี้บวกแล้วก็ลบแล้วก็มาเข้าบวก ตัวนี้เป็นขั้วลบ <coughs> แล้วมันมีชุด จ่ายไฟอยู่สองชุดนะเพื่อนๆนะ อันนี้คือชุดที่หนึ่งคือชุดจ่ายไฟ standby ชุดแรกเนี่ย มันต้อง
บ่เซาบ่เซาบ่เซา
ชุดแรกคือชุดนี้นะเพื่อนๆนะชุดนี้นะ
โทรเข้าไปบริษัทเขาส่งด่วนมาให้เดะนี่
จ่ายไฟเข้า 300เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่ามันจ่ายออกมาประมาณสัก10กว่าโวลต์นี่แหละนะ
ก็งงอยู่นี่มันคือส่งมาเร็วแท้ก็เลยว่าจั่งซี้
ชุดนี้จะจ่ายไฟ15บวก15โวลต์ลบนะเพื่อนๆนะ ไปเลี้ยง op amp เนี่ยพวกนี้ IC op amp เนี่ย แล้วก็อยู่ใน ชุดกล่อง control อะไรพวกนี้ก็ใช่เนี่ย แล้วชุดนี้ เป็นภาคขยายเนี่ย IC เบอร์นี้เบอร์อะไรไม่รู้นะไม่ต้องไปสนใจมันเบอร์อะไรก็ช่าง เราจะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะเราจะลงรายละเอียดในแนวทางเราจะซ่อมชุดไหน ไอตัวชุดไอชุดนี้ก็เป็นภาคจ่ายไฟ เหมือนกันแต่ชุดนี้จ่ายไปหาภาคขยาย เราเลือกซ่อมชุดนี้นะเพื่อนๆนะ นี่คือชุดนี้ มันจะมี IC เบอร์เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเพื่อนๆ VIP ER Vipper หรืออะไรอ่าน แล้วแต่จะอ่านนะครับมันจะมี VIP ER Vipper 22A เราคุ้นเคยกันอยู่นะเพื่อนช่างเบอร์นี้ใช้กับในกล่อง receiver ดาวเทียมนะถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็วัดไฟ <coughs> ไฟ300 โวลต์มีมาถึง IC ตัวนี้แล้ว กาวมาถึง เราก็สรุปว่า IC ตัวนี้เสียนะเราก็เปลี่ยนลองดูนะเพื่อนๆนะ นี่เห็นไหมเดี๋ยวมาดูตัวมันไปด้วยกันนะเพื่อนนะ นี่ คือตัวนี้นะเราเปลี่ยนเข้าไปแล้วล่ะ แต่เราจะมาทดสอบเบื้องต้นให้เพื่อนๆดู จะมาทดสอบเบื้องต้นให้เพื่อนๆดู ถึงจะ มองไม่เห็นตัวมันก็คือเบอร์ที่เล่าให้เพื่อนๆฟังนี่นะ IC พวกนี้น่าจะเป็น IC จ่ายไฟแหละนะเข้าขา1ออกขา3นะ จะมี7812 7815 7915ที่จ่ายไปเลี้ยง op amp มันรับมาจากชุดนี้นะเพื่อนๆนะรับมาจากชุดนี้นะ รับมาจากชุดนี้ชุดที่ว่าเนี่ยนะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเข้าไปแล้วล่ะเดี๋ยวจะมา เปิดสวิตช์วัดไฟเบื้องต้นดูถ้ามันได้ค่อย ขันประกอบเข้าไปแล้วค่อยมาลองกันอีกทีนึง เราจะวัดไฟเพื่อนๆดูนะ ไฟที่คาปาตัวนี้เราเปิดสวิตช์ชึก ปั๊บ ตอนแรกเราวัดไม่มีนะพอเราเปลี่ยนตัวนี้เข้าไปแล้วล่ะมาลองให้เพื่อนๆฟัง วิธีตรวจเช็ค เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย คือตอนแรกอะไฟฝั่งนี้ก็ไม่มีฝั่งนี้ก็ไม่มีนะ แล้วเรามาวัดไฟ op amp ดูนะเพื่อนๆมันเป็นวงจรที่ไม่ค่อยคุ้นเคยนะนี่นะ op amp เราก็จะมาวัดขา4กับขา8ดูนะ เราจะวัดขา4ก่อนนะ โอเคมิเตอร์ถ้ามันตีกลับก็ใช่มีเราไม่เอาว่ามันกี่โวลต์เราไม่ลงรายละเอียดนะเพื่อนๆนะ นั่นเห็นไหม แล้วเราจะมาวัดขา8ทีนี้ วัดขา8โอ้เห็นไหมล่ะเพื่อนๆ นั่นเห็นไหมเพื่อนมี ขา4 ทึก ถ้ากลับขั้ววัดก็คงโอเคนะเราจะเข้าไปทดสอบนะทีนี้นะปิดสวิตช์ก่อน ต้องดูด้วยว่าไฟมันค้างไหมเวลาเราไปจับวงจรนั้นเพื่อนนะ ขาปลาตัวใหญ่ๆมันจะชอบค้างนะ นี่ เดี๋ยวเราจะประกอบเข้าไปแล้วจะมาทดสอบเสียงเพราะว่ามันตัวนี้คือมัน ต้องระบายความร้อนนะเพื่อนนะเนี่ยที่เขาใส่มาอย่างนี้นะ ขนาด โครงสร้างมันเนี่ยเขายังทำมาเป็นโลหะเลยนะเนี่ยเหตุผลก็คือระบายความร้อนนั่นแหละ ทำเป็นบล็อก คว่ำไว้เลย อยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมที่เป็น โลหะเพื่อระบายความร้อนเดี๋ยวเราจะประกอบเข้าไป ให้พวกนี้ติด heat sink ซะก่อนนะอุปกรณ์พวกนี้นะ อุปกรณ์พวกนี้ ให้ติด heat sink แล้วก็ขันเข้าไปอยู่ในท่าเตรียมพร้อมซะก่อนถึงจะลองเสียงได้ถ้าลองแบบไม่ ขัน heat sink เข้าไป มันก็ลองได้นิดนิดเดียว เดี๋ยวประกอบนะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกัน แนะนำเพิ่มเติมถ้าอาการแบบนี้มานะ ให้เราเลือกซ่อม ชุดนี้แหละนะเพื่อนๆนะ ถ้าชุดนี้ทำงานแล้ว จ่ายไฟชุดนี้ทำงานแล้ว ชุดนี้ถึงจะทำงานนะ ถ้าชุดนี้เสียอยู่ เราก็ไม่รู้แหละแต่ต้องซ่อมชุดนี้ให้ทำงานซะก่อน นี่ชุดนี้เหมือนคล้ายๆว่ามันจะมีไฟจ่ายไปกระตุ้นให้ หรือคำสั่งให้ชุดนี้ทำงาน ตามถ้าชุดนี้ไม่ทำงานทำยังไงชุดนี้ก็ไม่ทำงานนะชุดนี้ก็คือชุดนี้เลยชุดใช้กำลังงานนี่แหละ ทำไมว่าใช้กำลังงานมันกินไฟเยอะนะเนี่ยไอซีพวกนี้เนี่ย มันน่าจะหลายโวลต์อยู่นะเดี๋ยวดูคาปาตัวใหญ่ๆก่อนนะมันกี่โวลต์เนี่ย คาปาตัวใหญ่ๆเนี่ย100 โวลต์เนี่ยมันต้องประมาณต้องมีแหละ80 โวลต์นะมันถึงใช้คาปาขนาด80 โวลต์นะเพื่อนๆนะนี่เป็นฟิลเตอร์เป็น คาปาตัวนี้ในคอนเดนเซอร์เนี่ยเป็นฟิลเตอร์ไปเลี้ยง ภาคขยาย นี่แหละ อ้าวเดี๋ยวประกอบอีกที นี่เพื่อนๆมันต้องประกอบเข้าไปอย่างนี้นะนี่เห็นไหม ทุกอย่างต้อง ลงใน heat sink ระบายให้มันดีๆ จะต้องตรวจสอบด้วยว่ามันระบายดีหรือยัง ระบายความร้อนเวลาใช้งานมันจะได้สมบูรณ์แบบที่เขาออกแบบมา ถ้าเราไม่ ลง heat sink เราลองแบบ ที่ไม่ขันลง heat sink เลยนี่ไม่ถึงเพลงหรอครับเล่นกันเลย ร้อนแล้วก็ไหม้ คาตาเลยนะควรให้เห็นเลยนะเพื่อนๆนี่อย่างนี้แล้วที่เหลือก็ไอตัวนี้นี่ ก็ประกบเข้าไป มันจะมีเหลี่ยมมีรูของมันอยู่นะ เป็นอีกหนึ่งขั้นตอน ที่เราต้องทำให้เรียบร้อย ประกอบเข้าไปแล้วนะครับเพื่อนๆ ประกอบเข้าไปแล้วเดี๋ยวจะยกไปใส่แล้วจะ ทดสอบดูไปด้วยกันนะเพื่อนๆนะเพราะว่าไฟมันเข้าไปแล้วจ่ายทุกจุดแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะทดสอบเสียง ยกเข้าไปจะขันน็อตสัก2ตัวกันนะเพื่อนๆนะ2-3 ตัว4ตัวพอมันอยู่ก่อนนะ โอ้รู้สึกว่าจะมีน้ำหนักมากเลย ดูไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆ ดังไหม โอเค แล้วเราก็มาเสียบปลั๊กลองดูนะ เอาสายสัญญาณเข้าไปก่อนนะ สัญญาณเสียง เราคงลองไม่ได้นานนะเพื่อนๆนะเสียงนี้นะ ลองนิดเดียวพอรู้นะ เสียบปลั๊กก่อนนะ เสียบปลั๊กไฟก่อน เราจะทดสอบไมค์ไปด้วยนะ ตัวทีเพื่อนๆตัวนี้มันเป็น input เฉยๆไม่ใช่ไมค์นะ นี่ตัวนี้เป็น out ตัวนี้เป็น in เอาไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียบไมค์เราก็ทดสอบแต่เสียงก็พอนะเพื่อนๆนะ ทดสอบแต่เสียงนะเพื่อนๆ คือไฟจ่ายแล้วนะ โอ้โห